ได้ยินเสียงไหมผู้ชม
แงะแงะแงะ
นี่เป็นจักจั่นนะครับ หาได้ตามต้นไม้แถวบ้านเนี่ย เยอะแยะไปหมดนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำเมนู น้ำพริกจักจั่นให้กินนะครับ ท่านผู้ชมหลายคนไม่เคยกินแน่นอน น้ำพริกจักจั่นสุดยอดครับ อร่อยมาก
แงะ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 
เดี๋ยวมาคอยดูกันว่าหน้าตามจะเป็นไง โอ้ยยัดให้มันกงรูถูกวะ
อ๋อกูยัดอยู่แล้วล่ะรูมันลึกเฮีย
นี่ครับ ดูชัดๆอีกที เนี่ยสามตัวเนี่ย น้องเล็ก
ไหนวะ
เนี่ย
ดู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 เดี๋ยวนะ ดูดู
นี่
โอ้หมดเลยโอ้ย
อุ้ยนัด
เออรถจอดนี่เอาขวดน้ำมาด้วย
เห็นไหมครับเห็นจักรจั่นไหม
ไหน มาทางนี้ เออนั่นน่ะโอ้บินแล้ว
ไอ้หนูต้มน้ำได้ปาดคอน่ะ
เออให้ตัวเอเปิดกัน
เห็นยัง
เห็นแล้ว โอ้เต็มเลยยึดโคกบินออกหมดแล้ว เต็มหมดเลยเดี๋ยวนะ โอ้เยอะด้วย โอ้เดี๋ยวนะ อะไรมันอยู่ที่นี่ มันแอบ
เอาขวดมานี่ดิ
อืม เออโอ้บนว่ะ เต็มเลยเออเต็มเลย นี่นี่นี่ โอ้ยโดนหมดมันไปหมดแล้วมันอยู่ในหลืบเว้ย มันพรางตัวเก่งจังเลย
อันนี้ขอเป็นเมนูน้ำพริกจักจั่นนะ
เออนี่นี่ นี่นะเต็มเลย โอ้ย
มันบินมันบินนี่
มันจับกูหมดแล้ว
แก้ข่าวก่อน เต็มหน้าเลย
แบมือดิ
เดี๋ยวกูขึ้นไปบนต้นเลย สองเลย อ่ะ โอ้เยอะด้วยนะโอ้ได้หลาย กำลังบินเลยเอ้ยไม่ตายเลย
นี่นะครับ นี่ก็เป็นจักจั่นที่เราจับมาได้นะครับ
แต่เมื่อคืนนะครับคน
วันนี้เราจะมาทำ น้ำพริกจักจั่นให้กินนะครับ อืม
นี่ครับ เครื่อง
เริ่มแรกเลยนะ เราต้อง นี่ครับ
เด็ดปีกกัน
เด็ดปีกจักจั่นก่อนนะครับ เฮียกูไม่ถนัดว่างานนี้
อ่ามาเด็ดปีกหน่อย
ช่วยเด็ดปีกหน่อย
มาช่วยพี่เด็ดปีกหน่อยอย่าไปเด็ดปีกไก่นะเว้ย
ไม่ไม่ค่อยถนัดงานเด็ดปีก
เราเด็ดปีกดีกว่าเรา
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้อง เดี๋ยวให้น้องเด็ดปีกนะครับนะครับ
ไปไหนไม่ได้แล้วเด็ดปีกเลยโอ้นี่มันมีขี้ที่ดังมันนะเล็กๆ
เราจะต้องเด็ดปีกมันก่อนนะครับก่อนที่จะเอาลงมาคั่วนะครับ
ใช่
เสร็จเราก็มาทางด้านนี้เลยนี่นะครับ
คั่วพริกก่อน
เราคั่วจน มันหอม
แล้วลวกผักกัน
คั่วจนมันหอมนะครับ หอมมากเลยนะครับ
อ่ะปริ้ง
คั่วเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ พักไว้
ไว้ก่อน
พักไว้ครับ ใส่น้ำมันหน่อยนึงนะ
เอ้ยมาแล้วเว้ย
นี่ก็จะเป็นจักจั่นนะครับ
เราต้องด่ามันกัน เอากระโดดออกอีกเฮีย ตอนนี้ไม่ตายทิ้งไป มันจะไปเกิดใหม่
เสร็จแล้วนะครับเราก็ ตำพริกก่อน
ตามพริกก่อน
ตำให้ละเอียดกำลังดีนะครับ
ไอ้วันไหนกลับ
นี่นะครับจักจั่นเราก็
อ่า
เริ่มได้ที่แล้วครับหอมนะครับ
แล้วเราจะตำน้ำพริก
โอเค
มา
เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ลงมานะพี่มันหอมมากเลยนะ ปึ๊บ
เดินนี่นะ
ใส่มาแล้วเราก็จัดการเลย
ค่อยๆปรุง น้ำ
ตำนะครับตำ
น้ำปลาร้า
ตำให้เข้ากับพริก
ให้เข้าก่อน
น่าดูนะครับ
โหน่าแหละ
ดูนะครับ อืม
อ่า
จักจั่นนี้จะมีความมันนะครับ ความมันอยู่ในตัวเอง เอาละเอียดกำลังดีเนาะ
เออนี่แหละเดี๋ยวรอปลาร้านะ เดี๋ยวรอไข่กัน ดูไข่ก่อน
แม็กไปเอาทัพพีให้หน่อย
เฮ้ยปรุงก่อนดิ
เอาทัพพีมาไอ้นี่ให้หน่อย
เอาปลาร้าหน่อยน้ำปลาร้าเอาน้ำปลาร้าหน่อย
ทัพพีนะ กับน้ำปลาร้า
เอาเอากระปุกปลาร้าดูกันทอดไข่
ตอน
เราใส่ปลาร้าก็จะปรุงรอบแล้ว
ตำเสร็จใส่พริกแล้วก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ
เฮ้ย ไอ้
นี่นะครับ อืม แต่นี้เราก็ รอปรุงรสเลยนะครับ เริ่มต้นปรุงนะครับ
อันนี้หยอดนึง น้ำนัว
ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะครับ
น้ำอุ่นด้วยต้องต้มนะ แนกไปเอาหม้อน้อยๆมาต้มน้ำหน่อยเร็วๆหม้อเป็นเนี่ยมาต้มน้ำอุ่นหน่อย อะไรก็จะอะไร
ก็มะนาวนะครับ
เดิน สิ่งเดียวพอวับ
เครื่องปรุงก็จะมีผงชูรสน้ำปลานะครับแล้วก็บีบมะนาวลงไปนะครับ
ใช่
เนี่ยน้ำปลาร้า
เราว่าใส่หอมผักชีให้มันเด็ด
น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนนะครับ
แล้วก็เลือกเถอะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
เดี๋ยว หอมผักชีมาแล้วลอยโรยหน้าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ใส่ทีหลัง เอาใส่นี่ก่อน
โอ้น่ากินนะ
อ่ะ
มาดิ
อ๋อ
เออ
อ๋อ อืม
เออบอกมึงไม่เด็ดที่ร้านเลย อะไรของมันตัวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวไปล่างไงนะเอานี่ มันไปใส่หนังกันวะ
เดี๋ยว
แบงอีกโอ้โหก็จะเซ็ต
บ้านอะไรเนี่ย
อันนี้ใส่เนี่ย
ปรุงรสตามใจชอบนะครับใครชอบ
ใช่เปรี้ยวชอบ
เปรี้ยวชอบเค็ม เปรี้ยวเค็มหวานตามนิดๆก็แล้วแต่นะครับ
ใส่นี่แหละมันลาบเลยนะ
ก็ใส่
พอมาชี้หน่อย
หอมผักชี ผักชีใบเลื่อยลงไปนิดนึงนะครับ
แวบ
คน คนคนให้เข้าที่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับนะครับ
อ่า
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
บอกให้ว่ารสชาติโคตรสุด
ยอด
ก็จะคล้ายน้ำพริกปลาทูนะครับแต่
ได้
อันนี้เป็น
เล็ก
จักจั่นนะครับรสชาติก็จะมัน
ใช้ได้โอ้มันว่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึง
มัน ยิ่งผสมกับพริกเข้าไปเนี่ย
อ่า
ผสมหอมผสมกระเทียมเข้าไปเนี่ย
โอ้ใช้ได้เลย
สุดยอดนะครับ พริกขั่ว
ใช่
รสชาตินี่สุดยอดครับกินกับข้าวเปล่าร้อนๆนะครับ
แต่งสวยด้วยนะ
สุดยอดครับ
นี่แหละ
สุดยอด
นี่ครับ หน้าตาของน้ำพริกจั๊กจั่นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
นี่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 
โอ้ย
นี่
นัดนายเอานี่ไปเก็บกันเครื่องปรุงกันอันนี้ไปเก็บแล้วช่วยกันมาเก็บนัด เก็บมะนาวดิมึงอะ